คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายวันนี้อาจจะเรียกได้ว่าแทบจะขาดใจไปตามๆกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้ Facebook ประมาณ 28 ล้านคนในประเทศไทยเพราะว่าช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกา 40 นาทีจำนวนหนึ่งนะคะไม่สามารถที่จะใช้ Facebook ได้และก็เกิดความกังวลมากว่าถูกปิดกั้นหรือไม่โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติกำลังดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศนะคะหลังจากนั้นมีคำแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจของคสช.ค่ะ
ที่เกิดเหตุขัดข้องจากการใช้บริการทาง Facebook ของพี่น้องประชาชน ขอเรียนว่าเรื่องดังกล่าวเกิดจากข้อขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางคสช.ได้ประสานกระทรวง ICT ได้ประสานงานกับผู้ประกอบการ ISP เพื่อให้เร่งแก้ไข เพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใช้ในระบบได้ต่อไป ซึ่งในล่าสุดขณะนี้ทางผู้ให้บริการได้ตอบกลับว่าระบบได้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ต้องชี้แจงทันทีว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ระบุว่าสาเหตุเกิดจากความขัดข้องของระบบเกตเวย์และได้ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้แก้ไขแล้ว การสื่อสารในโลกสังคมผ่าน Facebook ใช้งานไม่ได้ชั่วขณะนะคะประมาณ 40 นาทีท่ามกลางคำถามมากมายผ่านสังคมออนไลน์ที่วิพากษ์วิจารณ์หลังจากเกิดเหตุ ThaiPBS ตรวจสอบไปยังบริษัทกสท.โทรคมนาคมได้รับคำอธิบายว่าปัญหานี้เกิดขึ้นจากเกตเวย์หรือระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไทยกับต่างประเทศ แต่ปัจจุบันมี 3 บริษัทที่ให้บริการก็คือบริษัทกสท.บริษัท TOT และบริษัท True Corporation ซึ่งไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมของปัญหาที่เกิดขึ้น ปัจจุบันการสื่อสารผ่าน Facebook มีผู้ใช้ทั่วโลกมากกว่า 1,200 ล้านบัญชีนะคะและประเทศไทยมีรายงานว่าตัวเลขล่าสุดอาจจะสูงถึง 28 ล้านบัญชีค่ะ สำหรับที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับการใช้ Facebook ไม่ได้ในช่วงเวลาหนึ่งในวันนี้ช่วงนี้ดิฉันจะสอบถามจากดร.ปริญญา หอมเอนกค่ะเลขานุการสมาคมความปลอดภัยสารสนเทศค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ตกลงเกตเป็นปัญหาจากเกตเวย์หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ gateway ครับ แต่เราต้องเข้าใจการทำงานของ gateway ก่อน
ค่ะ
นะครับ gateway เนี่ยก็เหมือนว่าเราจะไปเมืองนอก Facebook เป็นประเทศสิงคโปร์แล้วกัน เราต้องบินไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
gateway ใหญ่ของเราอยู่ที่ไหนครับ สุวรรณภูมิ airport ใช่ไหมฮะแต่เราอาจจะบินไปจากเชียงใหม่ก็ได้ภูเก็ตก็ได้ คือประเทศไทยเรามีหลาย gateway แต่ในที่สุดต้องไปลงที่เดียวกันคือ Facebook ครับก็อยากให้ทำความเข้าใจเรื่องของการทำงานของ gateway ก่อน จะได้อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์โชว์ให้ดูได้เลยนะคะ
ครับก็เดี๋ยวขอภาพหน่อยนะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็น gateway นะฮะของประเทศไทยนะครับ
ค่ะดูจาก
ครับดูจากรูปนะฮะได้เลยครับครับ
อาจารย์กระเถิบไปทางนู้นได้เลยนะคะ จะได้อธิบายได้ชัดๆนะคะ
อันนี้คือแผนผังอินเทอร์เน็ตของประเทศไทย นะอันนี้ domestic เช่น พอมาลงสุวรรณภูมิ domestic คือในประเทศ ไปเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศ แต่วันนี้ปัญหาไม่อยู่ตรงนี้ นะปัญหาอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ก็คือแผนภาพการเชื่อมต่อเครือข่ายเน็ต ระหว่างประเทศ นี่คือเราจะออกจากสุวรรณภูมิไปต่างประเทศละ แล้วก็พบว่าจะออกไปได้เนี่ยจะมีชุมทางใหญ่ๆ จุดใหญ่ๆ ที่จะออกไปไม่ว่าจะเป็นของบริษัทกสท TOT มีของเอกชนเองก็มี CS Log Info อะไรต่างๆ ทุกคนเนี่ยจะเชื่อมโยงกันหมดเลย ในที่สุดทุกคนจะมาออกกันทางด้านซ้ายมือตรงนี้ นี่คือจะออกไปวันนี้อยู่ที่
เพื่อจะเชื่อมไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ
gate กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว ขออนุญาตซูมตรงนี้นะครับขออนุญาตซูมตรงนี้นะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ซูมมาใหญ่ขึ้นนะฮะ จะเห็นว่าพอซูมปุ๊บเนี่ย
ซูมแต่ว่าคุณผู้ชมจะไม่เห็นด้วยนะคะ
นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์อธิบายได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าตรงนี้คือ Facebook อยู่นี้นะครับ
เกตเล็กๆเนี่ยนะคะ
ใช่ gate เล็กๆเนี่ยจะเห็นว่ามีสีเนี่ยตรงนี้เยอะไปหมดเลย ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากดูละเอียดเข้าไป search Google Internet Thailand Internet Map ดูได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมารวมกันตรงนี้ ตรงนี้คือ Facebook สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นปัญหาคือระหว่างเส้นทางพวกนี้ จะมาถึงจุดออกไป Facebook ตรงนี้ มีปัญหา
มีปัญหาอะไรคะหมายความว่าคนมาใช้กันคับคั่งในช่วงเวลาเดียวกัน
โอเค ไม่ใช่แบบนั้นครับ ปัญหาเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กล่มหรือ cloud ล่มเนี่ยไม่ได้ครั้งแรกในวันนี้ Google ก็เคยล่ม ผมก็เคยเข้าไม่ได้ Dropbox ก็เคยล่ม Twitter ที่ตัวดีเลย ล่มประจำสมัยก่อน เพราะฉะนั้น โซเชียลเน็ตเวิร์ก cloud service ล่มเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าส่วนใหญ่จะล่มไม่นาน ล่มจนคนไม่รู้สึก 5 นาที 10 นาที แต่นี่ล่มนานเหมือนกัน
40 นาทีวันนี้ถือว่านานไหมคะ
ถือว่านานถือว่านานมาก คือถ้าให้เดาก่อนนะเอาแบบยังไม่มีความจริงคือ เกิดจากการ config อะไรบางอย่างในนี้ผิดพลาด เพราะว่าในที่สุดคนต้องเป็นคน config ในนี้ว่าจะให้ทางไหนไปไหนต้องเป็นมนุษย์ human เข้าไปเซตมัน บางทีเนี่ยทาง Facebook เขาขยายเครือข่ายเขาเพิ่มลิงก์เพราะประชากรเขาเป็นพันล้าน เขาอาจจะต้องการจะขยาย network เขาก็มา config แต่ config ไป config มาอาจจะมีปัญหา หรือ Facebook เขาปกติ ซึ่งเขาแจ้งแล้วว่าเขาปกติ แต่ทางเนี่ยชุมสายต่างๆเนี่ยก่อนจะมาถึงเขาเนี่ยมีปัญหา แล้วดูชุมสายถ้าเป็นที่ CAT หรือ TOT เนี่ยจะเป็นชุมทางบ้านภาชีเลย คือมี ลิงก์มาเยอะ แต่บางคนเขาอาจจะมาปึ๊ดแล้วก็มาตรงนี้เลย ไม่มาผ่านตรงนี้
ค่ะ
อะไรแบบนี้เราไม่รู้ว่าจุดที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเป็นจุดไหนณ
ค่ะ
เวลานี้
แต่คนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมถ้า gateway เนี่ยอธิบายว่าคนกำลังใช้ระบบกันเยอะแยะมากมายทำไมเป็นเฉพาะกับโซเชียลมีเดีย Facebook ทำไมโซเชียลมีเดียโปรแกรมอื่นๆไม่มีปัญหายังใช้สื่อสารยังส่งข้อความได้ตามปกติ
อธิบายได้เลย เพราะ gateway เนี่ยมันไม่ได้วิ่ง traffic เดียว วิ่ง traffic เว็บทั่วไป Facebook Twitter YouTube LinkedIn อะไรเต็มไปหมดเลย แต่เวลาเขา config traffic เนี่ย บริษัทใหญ่ๆระดับโลก Google Facebook เขามีเขาเรียกว่าก้อนกลมๆเนี่ย ในเชิงเทคนิคเขาเรียก Autonomous System เขามีของเขาเองเขามีก้อนกลมๆอย่างเงี้ยของเขาเองเลย ก้อนกลมๆเฟซก้อนกลมๆ Google
ค่ะ
YouTube ก็อยู่ตรงนี้เฟซ Instagram อยู่นี้ทุกก้อนกลมๆอันเนี้ยจะต้องวิ่งไปเจอก้อนกลมๆของเขา เนี่ยไอตัวก้อนพวกนี้อาจจะมีปัญหาได้เพราะเขาใหญ่มากถ้า config ผิดนิดเดียว ไม่เจอกันเลยแต่จะตายเฉพาะ Facebook ตายเฉพาะ Google แต่ไม่ตายหมดอย่างอื่นไปได้หมดทุกอย่าง
แล้วถ้าจะมีใครต้องการจะปิด Facebook ในประเทศไทยจริงๆปิดการสื่อสารจริงๆทำได้ไหมคะ
สามารถที่จะทำได้แต่ยากมากถ้าในต่างประเทศที่เขาเซ็นเซอร์ชิพ เช่นในประเทศบางประเทศนะ gateway เขาจะมีแค่ไม่กี่ gateway อาจจะมีแค่2 gateway 1 gateway เขาบล็อกประตูสนามบินเขามีแค่สุวรรณภูมิกับเชียงใหม่ก็จบละแต่ของเราจะบินออกไปตรงไหนก็ได้ของเราดูสิออกไปได้ไม่รู้กี่ที่กี่ที่เพราะฉะนั้นการปิด Facebook ในเมืองไทยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ง่าย และจะไม่ทันทีมันต้องเซตหลายจุดอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่สามารถปิดทีเดียวไปได้หมดเลยไม่เป็นไปไม่ได้
คือถ้าเกิดปิด Facebook ในเมืองไทยคนอื่นที่จะใช้ Facebook จากข้างนอกเนี่ยจะใช้ได้ไหมคะจะดูความเคลื่อนไหวของ Facebook ในเมืองไทยได้ไหมคะ
อ๋อถ้าปิด Facebook ในเมืองไทยคือปิดไม่ให้ออกใช่ไหมฮะ คำว่าปิด Facebook เอาให้เคลียร์นะ ปิด Facebook ที่นู่นยากมากแทบเป็นไปไม่ได้เลยแต่ปิดไม่ให้ออก เป็นไปได้แต่ทางออกมีเยอะมีหลายจุดกว่าจะปิดหมดเนี่ยมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเลย
แล้ววันนี้ปิดกี่ทางคะ
วันนี้คิดว่าไม่ได้ปิดนะ คิดว่าน่าจะมีปัญหาทางด้านเทคนิคคิดว่าไม่เกิดจากการปิดเพราะผมเช็คข่าวที่กระทรวงที่ไหนที่ไหนก็ทุกคนก็ปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าไม่ได้ปิด ไม่มีนโยบายไม่มีคำสั่งไม่มี การสั่งบอกว่าคุณปิดนู่นนี่นั่นไม่มีเกิดจากการผิดพลาดทางด้านเทคนิคแต่พรุ่งนี้น่าจะมีความกระจ่างแล้วว่าใครเป็นคนไปทำอะไรที่ไหน
ค่ะ
ทำให้มันเล่นไม่ได้พรุ่งนี้ผมว่าภายใน24 ชั่วโมงนี้ ต้องรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับ
อาจจะมีการตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการเปลี่ยน ที่อยู่ของ Facebook ในประเทศเพื่อที่จะให้ใช้งานไม่ได้หรือเปล่าคะ
คือบางทีเนี่ย Facebook เอง Google เองเนี่ยเขาจะย้าย host ย้ายเซิร์ฟเวอร์เขา ย้าย DNS ภาษาเทคนิคนิดนึงนะฮะย้ายสมุดหน้าเหลืองเขาอะ เขาต้องใช้เวลาให้มันกระตุกแป๊บหนึ่งเขาถึงจะย้ายไปอีกที่หนึ่งได้แต่ถ้าที่ผมสังเกตดูเนี่ยตัวเลข host ตัวเลขอะไรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากเขา config ของเขาหรือว่ามีคนพยายามที่ไปปรับ DNS ให้มันชี้ไปที่อื่น อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่จริงๆแล้วยากมากเพราะว่าเขา monitor network ของเขา24 ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะว่า Facebook น่าจะกระจ่างที่สุดเขาน่าจะตอบได้กระจ่างที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบของเขาความคิดของผมนะฮะ
แต่ก็ ส่วนหนึ่งก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์กันมากนะคะว่าเป็นความพยายามที่จะทดสอบปฏิกิริยาของคนกับการใช้
ครับ
Facebook ใช้โซเชียลมีเดียหรือเปล่าอาจารย์ประเมินยังไงคะ
ผมว่าเรื่องแบบนี้มันก็คิดกันไปได้แต่ว่าเราต้องดูว่ามันจริงหรือเปล่าคือเราคิดไปได้ว่าทดสอบหรือเปล่าปิดหรือเปล่าเราห้ามความคิดคนไม่ได้แต่เราควรจะหาความจริง ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงจากกระทรวงไอทีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ จุดต่างๆ gateway พวกนี้แม้กระทั่งบริษัท Facebook เองเราควรจะสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการและรัฐเองเนี่ยควรจะมีการแถลงข่าววันพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ถ้าคืนนี้ได้ยิ่งดี
ค่ะ
เพราะจะได้รู้เลยไงว่า Network fail Gateway fail เนี่ยขอคำอธิบายหน่อยได้ไหม fail ยังไง fail ตรงไหน
ค่ะ
เพราะอะไรไหนๆก็บอกว่าไม่ได้สั่งเนี่ยอาจจะเกิดจาก human error Facebook เขาอัปเกรดระบบ ควรจะออกมาแถลงให้มันชัดเจน
ค่ะ
ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายควรจะนำเสนอข้อมูลที่คนไม่ต้อง imagine แต่ตอนนี้ให้คิดให้ฝันกันไปก่อนไม่เป็นไรฝันได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ค่ะ ความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสำหรับหน่วยงานต่างๆหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องที่คิดว่าอาจจะพยายามระมัดระวังด้วยการปิด Facebook ปิดการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหมดเนี่ยคืออะไรคะควรจะต้องนึกถึงความสุ่มเสี่ยงที่จะตามมาคืออะไร
คือถ้าถูกปิดใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดมีการทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับ การเงินของบริษัททำธุรกิจขายของอันนี้เดือดร้อนเลยเพราะรายได้ไม่เข้าคนติดต่อไม่ได้แต่ถ้าคนโพสต์ว่าวันนี้ฉันไปที่นี่มานะกินข้าวกับอะไรให้คนมาไลฟ์อันนี้มัน ชีวิตมันอยู่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือความเดือดร้อนของคนแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันคนทั่วไปอาจจะหงุดหงิดเพราะทุกคนรู้ไลฟ์สไตล์มันเร็วมากเลยกดกันตุ้มตุ้มตุ้มแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเข้าไม่ได้ก็เหมือนรถติดอ่ะอาจจะลงไปจอดที่ปั๊มกินน้ำอะไรหน่อยแล้วขับรถต่อแต่คนไทยตอนนี้เราไลฟ์สไตล์เราเร็วเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่านิดเดียวเราก็รอไม่ได้
ค่ะ
5 นาทีเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เราอาจจะใจเย็นลงมานิดนึง เล่นไม่ได้แป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงแต่คนทำธุรกิจเนี่ยควรจะหาทางออกอย่างอื่น คือสมมติพึ่ง Facebook อย่างเดียวเนี่ยผมมาแนะนำเลย
ค่ะ
ควรจะหันกลับไปเทคโนโลยีเดิมๆเช่นทำอีคอมเมิร์ซบนเว็บไซต์ หรือใช้ตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวอื่นก็มี Google Plus อะไรก็มี Pinterest อะไรก็มีแต่
ค่ะ
Facebook คนเล่นเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา rely on Facebook มากเกินไปหรือเปล่า ชีวิตกับเราเราอยู่กับมันมากเกินไปหรือเปล่าต้องถามตัวเองละตรงนี้
ค่ะ อาจจะเป็นหนึ่งสัญญาณเตือนนะคะสำหรับพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของคนในสังคมไทยในห้วงเวลานี้นะคะ
ใช่ มันบอกอะไรบางอย่างตรงนี้ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นความพยายามที่จะหาคำอธิบายนะคะหลังจากที่การใช้การสื่อสารผ่าน Facebook ไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะวันนี้ 15 นาฬิกาถึงประมาณ 15 นาฬิกา 40 นาทีค่ะ